UNLOCK DIGITAL.
อุปสรรคของการขายสินค้าในทุกวันนี้ของชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด และไม่สันทัดเทคโนโลยี คือขาดช่องทางออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์สินค้า หรือผลิตภัณฑ์ให้กลุ่มนักท่องโลกออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับในยุคนี้ คือรูปแบบของการซื้อขายสินค้าเปลี่ยนไปจากอดีตค่อนข้างมาก จากเดิมที่ต้องเดินไปซื้อของ ก็เปลี่ยนเป็นการซื้อผ่านอินเทอร์เน็ต เงินที่ชำระให้กันก็ไม่จำเป็นต้องมีเหรียญมีแบงค์มาทอนกันให้วุ่นวายนี่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านทั่วไปขาดโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์ Only Online Commerce Center หรือ โอ โอ ซี ซี เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ กศน เกิดขึ้นจากแนวคิดที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้มีรายได้น้อยและชุมชน โดยมอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน เข้ามามีส่วนช่วยเหลือประชาชนในการสร้างช่องทางการขายสินค้าและเพิ่มรายได้ในชีวิตประจำวัน รู้จักทำการค้าออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆ อาทิ ไลน์ Facebook Instagram รวมถึงช่องทางการค้าขายผ่านเว็บไซต์ e-commerce หรือ e-market ต่างๆ สำหรับการดำเนินการในระยะแรกเป็นการขยายผลจากกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านการอบรมหลักสูตร e-commerce จากศูนย์ดิจิทัลชุมชนของกศน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลต่อให้ประชาชนอีก สาม คน ซึ่งวิธีการนี้จะช่วยเพิ่มจำนวนประชาชนให้รู้จักรูปแบบและวิธีการขายสินค้าออนไลน์ได้ถึง สาม เท่าของผู้ที่ผ่านการอบรม ปัจจุบันได้นำพื้นที่ของกศน.อำเภอและกศน.ตำบลกว่า แปดพัน แห่งทั่วประเทศ เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ กศน. หรือ โอ โอ ซี ซี เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับประชาชนในการแสดงสินค้า ประชาสัมพันธ์ วางจำหน่าย หรือสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ตลอดจนให้คำปรึกษาและให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตและการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ซึ่งในเบื้องต้นจะเน้นไปที่กลุ่มผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นตามลำดับ อย่างไรก็ตามถือเป็นความโชคดีของกศน.ที่สามารถต่อยอดโครงการนี้ได้ เพราะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา กศน.ได้ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล ตามหลักสูตร Digital Literacy แก่ครูกอ ครูขอ ครูคอ จึงสามารถให้คนกลุ่มนี้มาช่วยได้ โดยเริ่มต้นจากการสำรวจกลุ่มเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย เพื่อเก็บเป็นข้อมูลพื้นฐาน และเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาแนวทางช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนกลุ่มเป้าหมายให้ได้อย่างตรงจุด จากนั้นจะจัดทำชุดความรู้เกี่ยวกับการขายและการตลาดแบบง่าย เพื่อให้ครูกศน.นำไปจัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกร ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนจนเกินไป เกษตรกรสามารถนำไปปฏิบัติเองได้ ขณะเดียวกันข้อมูลต่างๆ จะถูกนำไปเชื่อมโยงกับระบบ อีคอมเมิร์ซ รวมถึงจะมีการจัดทีมครูกศน.เป็นชุดประสานงานในระดับพื้นที่ กับกระทรวงและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งต่อเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย ให้ได้รับการช่วยเหลือต่อไป โอ โอ ซี ซี อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของกลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่สนใจและต้องการเรียนรู้ที่จะเพิ่มช่องทางกระจายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ต ถึงแม้ว่าความถนัดและความสามารถในการใช้งาน จะเทียบไม่ได้กับคนเมือง ที่ชีวิตรายล้อมไปด้วยเทคโนโลยี แต่เชื่อว่าแนวทางนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ชุมชนเกิดการพัฒนา รวมถึงส่งผลต่ออัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจภายในประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรม